ปฐมกาลบทที่สี่สิบ ความฝันของนักโทษสองคน ต่อมาพนักงานเชิญถ้วยเสวยของกษัตริย์แห่งอียิปต์ และพนักงานขนมของพระองค์ทำผิดต่อเจ้านาย คือกษัตริย์แห่งอียิปต์ ฟาโรห์กริ้วข้าราชการทั้งสองนั้น คือหัวหน้าพนักงานเชิญถ้วยเสวย และหัวหน้าพนักงานขนม จึงให้จำคุกไว้ในบ้านของผู้บัญชาการทหารรักษาพระองค์ ในคุกที่โยเซฟถูกขังอยู่นั้น ผู้บัญชาการทหารรักษาพระองค์สั่งให้โยเซฟดูแลสองคนนั้น ท่านก็ปฏิบัติพวกเขา พนักงานทั้งสองติดคุกอยู่หลายวัน คืนหนึ่งพวกเขาทั้งสองฝันไป คือพนักงานเชิญถ้วยเสวยและพนักงานขนมของกษัตริย์อียิปต์ที่ถูกขังอยู่ในคุกนั้น ต่างก็ต่างคนต่างฝันคนละเรื่อง ความฝันของแต่ละคนก็มีความหมายต่างกัน เมื่อเช้าเวลาเช้าโยเซฟเข้ามาหา เห็นพวกเขามีหน้าเศร้าโศก จึงถามข้าราชการทั้งสองของฟาโรห์ที่อยู่กับท่านในคุกนั้น ที่บ้านนายของท่านว่า ทำไมวันนี้พวกท่านจึงหน้าเศร้า พวกเขาตอบว่า เราทั้งสองฝันและไม่มีใครอธิบายได้ โยเซฟบอกว่า พระเจ้าทรงอธิบายได้ไม่ใช่หรือ ขอท่านเล่าให้ข้าพเจ้าฟังเถิด หัวหน้าพนักงานเชิญถ้วยเสวย ก็เล่าความฝันของเขาให้โยเซฟฟังว่า เราฝันเห็นเถาองุ่นอยู่ตรงหน้าเรา เถาองุ่นนั้นมีสามกิ่ง ขณะงอกใบอ่อนดอกตูม ก็มีดอกบานออกมา และช่อก็กลายเป็นลูกองุ่นสุก ถ้วยของฟาโรห์อยู่ในมือเรา แล้วเราเก็บลูกองุ่นนั้นบีบให้น้ำลงไปในถ้วยของฟาโรห์ และวางถ้วยน้ำองุ่นนั้นในพระหัตถ์ของฟาโรห์ โยเซฟบอกข้าราชการคนนั้นว่า ความหมายของความฝันก็คือ กิ่งสามกิ่งคือสามวัน ภายในสามวันฟาโรห์จะทรงยกศีรษะของท่านขึ้น และจะทรงคืนตำแหน่งของท่าน ท่านจะได้ถวายถ้วยของฟาโรห์ในพระหัตถ์ของพระองค์อีก ดังนั้นจึงได้ทำมาแต่ก่อน ดังที่แต่ก่อนเคยทำมา เมื่อเป็นพนักงานเชิญถ้วยเสวย เมื่อท่านมีความสุขแล้ว ขอให้ระลึกถึงข้าพเจ้า และแสดงความเมตตาปราณีต่อข้าพเจ้า ช่วยทูลฟาโรห์ให้ข้าพเจ้าได้ออกจากคุกนี้ เพราะข้าพเจ้าถูกลักพามาจริงๆ จากดินแดนฮิบรู และที่นี่ก็เหมือนกัน ข้าพเจ้าไม่ได้ทำผิดอะไร ที่เขาเอาข้าพเจ้ามาไว้ในคุกใต้ดินนี้ เมื่อหัวหน้าพนักงานขนมเห็นว่าคำอธิบายความฝันนั้นดีจึงเล่าให้โยเซฟฟังบ้างว่า เราฝันด้วยเห็นมีกระจาดของขนมสามใบตั้งอยู่บนศีรษะเรา ในกระจาดบนสุดนั้นมีขนมสารพัดที่พนักงานขนมทำสำหรับฟาโรห์ แล้วมีนกพิราบกินของในกระจาดที่ตั้งอยู่บนศีรษะเรา โยเซฟตอบว่าคำอธิบายความฝันก็คือ กระจาดสามใบคือสามวัน ภายในสามวันฟาโรห์จะทรงยกศีรษะของท่านขึ้น ให้พ้นตัวและแขนของท่านไว้ที่เสา ฝูงนกก็จะมากินเนื้อท่าน และเมื่อถึงวันที่สามเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาของฟาโรห์ พระองค์จึงทรงจัดเลี้ยงข้าราชการทั้งปวงของพระองค์ แล้วทรงปล่อยหัวหน้าพนักงานเชิญถ้วยเสวย และหัวหน้าพนักงานขนมเข้ามา อยู่ท่ามกลางพวกข้าราชการ พระองค์ทรงคืนตำแหน่งหัวหน้า งานเชิญถ้วยเสวย เขาก็วางถ้วยในพระหัตถ์ของฟาโรห์ ส่วนหัวหน้าพนักงานขนมนั้นให้แขวนคอเสีย ดังที่โยเซฟอธิบายแก่พวกเขา แต่หัวหน้าพนักงานเชิญถ้วยเสวยนั้นไม่ได้ระลึกถึงโยเซฟ กลับลืมเขาเสีย